สวัสดีครับวันนี้ผมมาพบกับ อี พี สามแล้วนะครับ วันนี้แม่ไปเก็บดอกกระเจียวมา แล้วก็ผมอยู่บ้านเล่นเกม Minecraft แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ แม่มากับพี่พี แต่พี่พีไปไหนก็ไม่รู้ ผมสงสัยว่า เอ๊ะ พี่พีทำไมไม่มาผมแม่ผมบอกว่า เพราะพี่พีอะไปไปทำธุระที่บ้านผม ผมก็เลยตัดสินใจเล่นกับพี่พีฮะแล้ววันนี้เนี่ยให้แม่เนี่ยไปเก็บผักหวานแล้วก็ไปเก็บดอกกระเจียวดอกกระเจียว แล้วก็ เก็บดอกกระเจียวอย่างหนึ่งโอ้โหสวยมาก
ว้าว ดอกนี้อ่อน
โอ้โหสวย และมาดูดอกกระเจียวดอกกระเจียวอีกต่อไปอ๋ออันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดอกใหญ่เป็นเริ่มเทิ่มเลย
เอามาทำอะไรกิน
เอามาต้มกิน ได้อันนึงเอาไปต้มกินแมลงเอาไปให้ญาติซะด้วย